ผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ วันนี้ผมจะพามาเช็คดูเลื่อย stihl หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ พอดีลูกค้าก็ส่งมาจากมหาสารคามนะครับ ส่งมาเพื่อแก้ไขนะครับ เพราะว่า อยู่ที่นู่นก็เห็นลูกค้าบอกว่าช่างแก้ปัญหาไม่จบนะครับ พอใช้งานได้แค่แป๊บเดียวก็มีปัญหา เรื่องสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเช็คดูนะครับ ว่าจุดไหนมันมีปัญหาหรือเกิดจาก สาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คดู แรงอัดนะครับ ว่าแรงอัดมัน ดีไหมครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แรงอัด แล้วก็ เช็คดูที่ซิลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผม น่าจะ เช็คดูเบื้องต้นแล้วนะครับ น่าจะ น่าจะ น็อตนะครับน็อต ใต้ท้องนะครับ น่าจะหลวมนะครับ ก็ทำให้เกิดสาเหตุ มีความร้อนขึ้นมาแล้วก็ทำให้ เครื่องรั่วครับ ก็ทำให้สตาร์ทติดยากนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานหนักๆก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่า ซิลก็มีปัญหานะครับ น่าจะรั่วนะครับ แล้วก็น็อตใต้ท้องของเครื่องนะครับ มันน่าจะ หลวมนะครับ แบบนี้นะครับ มีวิธีแก้ก็คือต้องรื้อแล้วก็ ประกอบใหม่อีกทีนะครับ เปลี่ยนซิลเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ ตัวนี้ คาบูก็ลูกค้าก็ว่าได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับคาบูตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับเรื่องคาบูนะครับ ก็จะมา รื้อนะครับน่าจะต้องได้รื้อแล้วก็ประกอบใหม่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูซินนะครับเดี๋ยวผมจะ รื้อซินออกมาให้ดูนะครับว่า มันจะรั่วเยอะไหมนะครับ ก็จะใช้เป็น ตัวทีนะครับตัวทีตอกออกก็ได้นะครับนี่ครับใช้ตัวทีนะครับตอกแรงๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับดูนะครับ เห็นไหมครับ ซินรั่วด้วยนะครับเห็นไหมครับมีรอยน้ำมัน เครื่องนะครับที่มันร้อนแล้วก็ หลุดออกมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยซินตัวเนี้ยครับ รั่ว ถ้าร้อนแล้วก็จะเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาเรื่อง ทำให้เครื่องสตาร์ทติดยากนะครับแล้วก็เร่งเองนะครับ เนี่ยครับต้องได้รื้อนะครับรื้อออกมาแล้วก็ประกอบใหม่นะครับพวกหนึ่งแปดศูนย์นี่นะครับ รื้อออกมาแล้วก็อัดกาวนะครับอัดกาว แล้วก็ประกอบใหม่อีกทีเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรใหม่ก็จะใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับถ้าเรา เปลี่ยนแค่นิดเดียวหรือเปลี่ยนแค่ ซีลก็ไม่จบนะครับต้องได้ผ่าเครื่องใหม่นะครับเห็นไหมครับเนี่ย จะโยกได้นะครับเห็นไหมครับ โยกได้นะครับ โยกได้ครับ เราจับเครื่องไว้นะครับเนี่ยจับเครื่องไว้แล้วก็จับเครื่องไว้แน่นๆนะครับตัวเนี้ย แล้วก็ลองโยกดูเห็นไหมครับ มันโยกได้นะครับมันก็จะทำให้ เครื่องเรา สตาร์ทติดยากนะครับเวลาร้อนนะครับ ต้องได้รื้อแล้วก็ประกอบใหม่อีกทีนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมาดูตรง แหวนนะครับแหวนแรงอัดนะครับ ก็ดูแหวนนะครับเห็นไหมครับ ก็มาเช็คดูตรงแรงอัด เสื้อสูบมีปัญหาอะไรไหมครับลองดูนะครับ แล้วก็ ใช้ไฟส่องดูก็ได้ครับ เสื้อสูบก็ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยครับ ผมดูแล้วก็ น่าจะแหวนก็ไปด้วยนะครับเห็นไหมครับแหวน แหวนก็น่าจะหลวมนะครับเห็นไหมครับดูนะเดี๋ยวผมจะ โยกให้ดูนะครับ นี่ครับเนี่ย เนี่ยครับ กดโยกได้เลยนะครับเนี่ย แต่เสื้อก็ไม่มีปัญหานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แหวนกดได้นะครับดูนะเดี๋ยวผมจะ จะใช้เป็น เนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวดูนะ ผมจะลองกดให้ดูนะ เนี่ยครับ แหวนก็น่าจะหลวมไปด้วยนะครับเนี่ย นะครับ โยกได้นะครับเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยครับ แหวนก็ หลวมนะครับแต่เสื้อสูบก็พอใช้ได้นะครับเนี่ยแต่แหวนก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็เราต้องได้ผ่าเครื่องใหม่นะครับมันมันรั่วหมดเลยครับเห็นไหมครับมีรอยน้ำมัน รั่วออกทั้งสองด้านนะครับทั้งซิลด้านซ้ายด้าน ด้านขวานะครับ ก็น่าจะรื้อใหม่นะครับรื้อแล้วก็ประกอบใหม่แล้วก็ จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เช็คดูตรงคาบูไปด้วยนะครับ คาบู <coughs> ลูกค้าก็บอกว่า เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับคาบูนะครับ คาบูก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า เป็นของ ตัวใหม่แล้วนะครับ ดูน้ำมันโซ่เต็มเหมือนเดิม หรือตัวนี้ออกมาดูนะครับเดี๋ยว จะได้ดูกันนะครับว่าแหวนอะไรมันสึกไปเยอะไหมนะครับแต่เสื้อก็พอได้แต่อยากให้ดีก็เปลี่ยน เสื้อใหม่อะไรใหม่ก็จะใช้งานได้ดีมากเลยครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนแหวนพอใช้ได้ก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ ไม่เยอะครับไม่นานก็ ใช้งานหนักก็ต้อง พักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรใหม่ก็จะใช้งานได้อีกนานเลยครับ แต่ถ้าเรา งบน้อยๆก็เปลี่ยนแค่แหวนก็น่าจะได้อยู่นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่นี่นะครับ stihl หนึ่งแปดศูนย์นี่ก็จะรื้อเยอะหน่อยนะครับ จะรื้อเยอะกว่า เครื่องรุ่นอื่นนะครับถ้าเราเปลี่ยนเสื้อสูบแหวนหรือลูกสูบนะครับ เครื่องหนึ่งแปดศูนย์นี่ถ้ามัน มีอาการร้อนแล้วรั่วหรือร้อนแล้วดับสตาร์ทติดยากนะครับมันแก้ไขมันต้องได้รื้อผ่าเครื่องแล้วก็อัดกาวใหม่นะครับมันถึงจะจบนะครับ เพราะว่า stihl หนึ่งแปดศูนย์ตัวนี้มันค่อนข้างจะ เกิดความร้อนจัดนะครับก็ น็อตสี่ตัวประกบ เสื้อสูบด้านล่างนะครับมันชอบรั่วนะครับ หนึ่งแปดศูนย์นี่ ส่วนมาก เป็นซินนะครับซินมันจะรั่วบ่อยเพราะว่า มันเกิดความร้อนจัดมากเลยครับเครื่องตัวนี้เนี่ย ส่วนมากจะเป็นที่ซินนะครับที่มันสตาร์ทติดยากอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยมาดูนะครับ แค่นี้ก็รื้อออกมาได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ถ้าหนึ่งแปดศูนย์เนี่ย <coughs> มันจะได้รื้อออกมาหมดเลยครับ มาดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ย น็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะมันมัน มันคลายตัวนะครับเนี่ยน็อตตัวเนี้ยมันคลายตัวก็ทำให้ เวลาเครื่องร้อนก็จะมี รอยอากาศหรือมีอะไรรั่วออกมาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่แน่นนะครับเราก็ ต้องแก้ไขปัญหาจุดนี้นะครับ stihl หนึ่งแปดศูนย์นะครับ ดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่แน่นนะครับเนี่ยน็อตนะครับ น็อตมันคลายนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยไม่แน่นนะครับ ก็เลยทำให้ เครื่องร้อนจัดๆก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถึงจะเปลี่ยนคาบูก็ไม่หายนะครับแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะมาเปลี่ยนแค่ซีลข้างข้อก็ไม่หายนะครับ ต้องได้ผ่าเครื่องแบบนี้นะครับถ้าผ่าเครื่องแบบนี้แล้วจบนะครับจบปัญหาเรื่อง สตาร์ทติดยากเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนคาบูก็ได้นะครับแบบนี้ เนี่ย ถ้าเรารื้อออกมาแบบนี้นะครับ มันจะจบนะครับ จบปัญหาเรื่องสตาร์ทติดยากร้อนแล้วก็เร่งเองนะครับ ต้องรื้อออกมาให้หมดแบบนี้นะครับ แล้วก็อัดกาวประกอบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คดูแหวนให้ดูอีก ว่าแหวนมันใช้งานได้ไหมนะครับ ตัวนี้ เสื้อก็ถือว่าโอเคนะครับ เสื้อ มาดูลูกสูบนะครับ ลูกสูบก็ถือว่าใช้งานมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เนี่ยซินตัวนี้ครับ ซินตัวนี้ก็หลวมนะเห็นไหมครับ เนี่ยหลวมนะครับ เนี่ยต้องได้เปลี่ยนทั้งสองเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีรอยรั่วนะครับเนี่ย ลูกปืนก้านหรือลูกปืนข้อเหวี่ยง ก็ถือว่าใช้ได้ ลูกปืนข้างข้อก็ถือว่าใช้ได้ ดูแหวนนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะถอดแหวนออกมาวัดดูนะครับ เนี่ยครับแหวน แหวนก็ถือว่าหลวมหน่อยนะครับ เนี่ยแหวนนะแหวนก็ถือว่าหลวมนะครับเนี่ย แต่ถ้าเราเปลี่ยนก็ดีนะครับเนี่ยแหวน เราจะเปลี่ยนแหวนแล้วก็ลูกสูบใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเสื้อสูบเลยก็ได้นะครับ เนี่ยแหวนนี้ก็ค่อนข้างจะหลวมนะครับ เนี่ยครับ ปัญหาเรื่อง stihl หนึ่งแปดศูนย์นะครับ เวลาร้อนแล้วก็ติดยากนะครับ ถ้าอยากให้จบจริงๆมันต้องรื้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ประกอบใหม่อีกทีนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็พี่น้องก็ส่งมาให้ทำนะครับ มาแต่มหาสารคามนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะถามลูกค้าดูอีกทีนะครับ ว่าจะให้เปลี่ยนแหวนหรือเปลี่ยนเสื้อสูบเลยนะครับ หรือว่าจะให้เปลี่ยนจุดไหนบ้างนะครับ ผมก็จะถามดูลูกค้าก่อนนะครับ ให้เปลี่ยนตัวไหนผมก็จะเปลี่ยนตามลูกค้าบอกนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับมาจากมหาสารคามนะครับ stihl หนึ่งแปดศูนย์นะครับ แก้ไขปัญหาเรื่องสตาร์ทติดยากนะครับ แล้วก็ร้อนแล้วก็มีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็จะแก้ไขจุดนี้นะครับรื้อแล้วก็ประกอบใหม่นะครับ ก็จะใช้งานได้ดีครับ ยาวนานด้วยนะครับ เหมือนเราซื้อมาใหม่เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ สวัสดีครับ